ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับช่อง GUS Thailand นะผม ต่อไปนี้นะผมไม่ตั้งชื่อว่า VG Evo แล้วนะผม GUS นะ ผมเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เป็น GUS Thailand นะผมเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ก็123ด้วยนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นครั้งสุดท้ายละ ถ้าอนาคตเปลี่ยนอีกก็ผมไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้ผมจะ GUS Thailand ไปเรื่อยๆเลยนะ123ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถามว่าจะให้ผมมาทำอะไรเนี่ยก็ คือมีกิจกรรมใหม่นะผมคือกิจกรรมนี้นะผมก็เป็นกิจกรรม กิจกรรมแรกคือกิจกรรมนี้เลยนะครับผม กิจกรรมนี้เนี่ยมา ถามว่าเล่นยังไงเหรอครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเปิดมาก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ Endo นะผม แล้วก็จะมีภารกิจให้มากมายให้เราไปทำพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย หลอดเนี่ยก็มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผม ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เพื่อที่จะอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคือยังไงนะ ผมมั่นใจแค่ว่าถ้าเราอันเนี้ยให้เต็มแล้วเนี่ย Endo เนี่ยเราก็จะอัพเป็นร่างใหม่นะผม คือร่างขั้น ร่างใหม่ครับผมคล้ายๆกับ เป็นร่างใหม่ครับเออแค่นั้นแหละ ส่วนอันต่อมาคืออันกลางนะผมอันกลางเนี่ยผมไม่รู้นะ ว่าอันนี้ทำยังไงนะ ก็ไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นๆก็ได้นะครับผม ก็ ไปหาดูเลยนะผมจะว่าจะดูใครนะผม ก็แล้วแต่นะผมอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคือยังไงนะ ก็ขอต่อไปที่อันนี้เลยนะผม อันนี้เนี่ยก็คือแบบยังไงผมไม่รู้นะ ว่าต้องทำยังไง ก็ คลิปนี้เนี่ย ก็ คือแบบผมอธิบายได้แบบงี่เง่ามากอะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ส่วนอันนี้เนี่ย เวลาอันเนี้ยนะคือเอ้า อันนี้กดมาใช่ไหมครับ ก็มันจะเป็นการหมุนนะผม วันหนึ่งหมุนได้แค่ครั้งหนึ่งนะผมก็ อันเนี้ยผมว่าน่าจะได้อันสุดท้ายนะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นสเก็ตบอร์ดนะผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ก็ต่อมาผมคืออันนี้นะผม อันนี้นะถามว่าทำอะไรนะไอคีย์การ์ดนะเอาไว้แลกของนะผม อันนี้เป็นชุดผู้หญิงอันใหม่นะครับผม น่าจะเป็นแบบไว้ปลุกพลังอะไรเนี่ย ซึ่งได้มาจากเอนดูนะผมโดยการทำภารกิจของเขานะผม พอทำเสร็จแล้วก็เก็บไปก็จะได้หลอดนี้ พออันนี้เนี่ยถามว่าทำอะไรก็เอามาแลกของได้นะ ส่วนรถบิ๊กฟุตเนี่ยถามว่าแลกยังไงก็มีนะผมอันนี้ใช้ประมาณ 20 อันนะครับผมเท่าที่ผมจำได้ อันนี้อันธรรมดานะ อันนี้คือร่างปลุกพลังนะ ก็จะได้ชุดนะครับผม ก็ชุดแต่ละอันเนี่ย ค่าให้แลกเนี่ยก็อันนี้ก็น่าจะเป็นตานะ โอเคน่าใช่แล้วใช่แล้ว ก็แต่ละอันก็ ถ้าเสียงผมแบบแปลกๆเนี่ยขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้ 30 อันนี้ 20 อันนี้ 20 อันนี้ 15นะครับผม อันนี้ 10 อันนี้ก็ 10 อันนี้ก็ 10 อันนี้ก็ 5 จะแลกก็แลกนะผมจะแลกอะไรก็ได้ครับผมแต่อันนี้เนี่ยน่าจะต้องรอก่อนนะผม ผมไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนนะ ก็ถ้าเกิดอยากเข้าใจเนี่ยก็ไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับผมไม่ต้องดูช่องผมก็ได้ แต่ก็เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ก็ยังดีนะครับผมต่อมาผมกิจกรรมใหม่ กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมนี้ผมก็เป็นกิจกรรม อันนี้เนี่ยเขาน่าจะให้เลือกแค่อย่างเดียวนะผม เฮ้ย ไม่ใช่สิเขาให้แลกเหรอเดี๋ยวผมขอคิดก่อน วันอาทิตย์เนี่ย 30 พฤศจิกาคมอะไร เออ นั่นแหละครับ ก็ถ้าคนดูครบเนี่ยก็ 150 คนก็จะได้อันนี้นะครับผม ถ้าครบเนี่ยก็จะถ้า 250,000 คนเนี่ยก็จะให้ไอ้นี่ครับผมให้เอาตัวละครนะเฮ้ยพี่ชายผมทักมานะก็ผมก็ขอทำคลิปก่อน โอเค ก็อันนี้เนี่ยก็เป็นแบบคือถ้าคนดูเนี่ย 30นะวันที่ 30เนี่ย ถ้าคนดูเยอะประมาณ250,000 50,000ดิ50,000 คนก็จะได้แลกตัวละครได้แค่หนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยตอนแรกผมชวนเขานะว่าเล่น Free Fire ไหมแต่ผมขอมาอธิบายก่อน ก็อันนี้เนี่ยถ้าครบคนดูนะเขา stream 30นะผมวันที่ 30ถ้าคนดูครบเนี่ยถามว่าผมจะแลกตัวละครอะไรก็คาเฟล่านะครับผม ใช่ป่าวะเออหรือไม่ก็เออโมโคนะครับผมส่วนอันนี้ต้องคนดู 300,000 คนนะครับผม ถึงจะแลกได้มั้งครับ ก็สำหรับว่าจะให้ผมแลกอะไรอะเอาจริงๆนะถ้าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกครับ แล้วก็ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะ แต่ก็แบบ มันก็แค่ท่าครับ แต่ skin ปืนเนี่ย คือผมว่า skin ปืนอ่ะดีนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะแลกเป็น MP40 ไม่ MP40 เนี่ยก็ M79 เนี่ย ถามว่าผมเล่นเป็นไหมก็เล่นเป็นอยู่นะผม แต่ด้วยความกระสุนมันน้อยเนี่ยผมหรือแบบผมยิงไม่ค่อยแม่นนะผม ผมเลยน่าจะไม่ค่อย ผมน่าจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้แลกเขานะผม ส่วน ice wall เนี่ย ice wall เนี่ยผมน่าจะแลกนะผม ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนสักเล็กน้อยเนี่ยขอโทษด้วยนะครับผม ก็อันนี้เนี่ยถามว่า ice wall ไหนสวยนะผม ก็สวยเป็นอีกอย่างหนึ่งถามว่าถ้าผมอยากแลก ice wall เนี่ยจะแลกอะไร ก็น่าจะเป็นแลกอันนี้นะผมหรือไม่ก็อันนี้นะ ก็ส่วน skin ปืนเนี่ยผมแลก MP40 ดีกว่านะผม ก็สำหรับ ก็มีตู้สุ่มใหม่คือตู้นี้นะผมไม่ใช่ก็เป็นตู้สุ่มเหมือนคล้ายๆหมัดม่วงนะผม ก็เป็นอันนี้นะครับผมแบบเวลาเราสุ่มเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ของรางวัลนะผมแต่ว่าถ้าเราได้เกลือมานะก็เอามาย่อยนี้แล้วก็สุ่มได้นะครับผม ถ้าว่าลูกแก้วเราได้มาเราก็สามารถรับอันนี้ได้ก็ skin บวกค่า stat ของอะไรวะมันชื่อปืนอะไรนะคิดใช่ไหมครับเหรอหรืออาร์คหรือคิดวะจำไม่ได้ครับ ก็อ่ะค่า stat ก็ระยะนะผมระยะบวก2 magazine บวก1นะผมลบแม่นยำนะครับผมลบแม่นยำตอนนี้เนี่ยซองรัวนะผมขอเรียกว่าซองรัวเลยแล้วกันก็คือบวกระยะนะบวกระยะ1ความเร็ว reload เนี่ยลบไปนะผม magazine เนี่ยบวกนะผมบวก1ก็สำหรับตู้ใหม่เนี่ยก็ตู้นี้นะผมไม่มั่นใจว่าผมรีวิวไปยังก็น่าจะผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน ก็ส่วนตู้นี้เนี่ยคือ ก็เหมือนตู้หนึ่งนะผมก็สำหรับตู้นี้เนี่ยให้เอาของออกไป2อย่างนะผมแล้วก็เริ่มต้นด้วย9เพชรนะครับผม คือผมก็ไม่ค่อยมาสุ่มนะผมนี่เป็นชุดเก่าตั้งแต่ไม่เก่าสิ ก็เป็นปี2010เอ้ยปี2020นะผมเท่าที่ผมจำได้ ส่วนตู้นี้นะคือตู้มาใหม่มั้งครับ ก็น่าจะมาใหม่ก็ ส่วนตู้นี้นะสามารถมาสุ่มกันได้นะผม ถ้าหมุน1ครั้งก็60เพชรนะครับผมถ้าหมุน10ครั้งก็เขาจะบวกหมุน10ครั้งอ่ะก็600เพชรเขาจะบวก1ครั้งให้ไปด้วยนะก็เท่ากับว่าสุ่ม11ครั้งนะเฮ้ยก็ถ้าสุ่ม10นะครับผมเขาจะให้1ก็เท่ากับ11นะส่วนไอ้ถ้าเราได้แต่เกลือนะผมได้ไอ้ลูกบอลเนี้ยถามว่าเราเอาไปแลกได้ไหมเอาไปแลกได้นะผมแต่แลกตรงไหนครับเดี๋ยวก็เอาไปแลกได้นะ แต่อยู่ตรงไหนเอ่ยเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยก็ไว้แลกได้นะผมจะแลกก็แลกนะผมถามว่าชุดสวยไหมก็สวยอยู่ระดับหนึ่งนะผมก็สามารถ ชุดผู้ชายก็เท่นะผม ส่วนตัวนะผมชอบเสื้อของเขานะครับผม ส่วนกระเป๋าเนี่ยก็เป็นพวกให้แลกของแบบ ถามว่าถ้าสายฟรีเนี่ยสุ่มเนี่ยอันนี้แลกไม่ได้ไม่จำกัดด้วย ถือว่าดีอยู่นะ ก็ผมก็น่าจะแลกชุดผู้ชายนะครับผมถ้าผมสุ่ม ก็กิจกรรม อันนี้เนี่ยเหลืออีก 16 วันนะผม ก็ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะก็ เออว่ะปืนนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเลยหรือเปล่าวะ ก็สำหรับปืนนี้บวกระยะนะผม แมกกาซีนบวก1ความเร็ว reload เนี่ยเอ้ยความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยลบนะครับผม ก็เนี่ยลบความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยก็ดีแล้วครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ กดไลค์เยอะนะผมขอร้องไปแล้วนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ